พี่น้องคะอันว่าความตายนี่แขวนคอทุกบาทย่าง ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจั่งว่ายังเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหมูบิวชาแนลอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้หมูบิวมาบอกเล่าข่าวเนาะค่ะ วงการหมอลำบ้านเฮาอีกแล้วค่ะพี่น้อง ซอกวงการหมอลำซิ่งเนาะค่ะพี่นิตยาสารคาม หมอลำซิ่ง อีกท่านหนึ่งเนาะค่ะ ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบเนาะค่ะมื้อนี้วันที่ 25 กุมภาเนาะค่ะ เวลาประมาณ9โมงเช้าค่ะพี่น้อง พี่นิตยาสารคามเนาะค่ะ อีกชื่อหนึ่งที่เฮารู้จักคุ้นเคยก็คือ แม่ใหญ่บ้านหมู่สี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ได้เสียชีวิตเนาะค่ะ ลงมื้อนี้ด้วยอาการปอดติดเชื้อค่ะพี่น้อง ซึ่งพี่นิตยาสารคามเนาะค่ะ ก็ได้เข้าทำการรักษาตัวเนาะค่ะ อยู่โรงพยาบาลรวมประมาณเดือนเศษๆค่ะ ถ้าหมูบิวจำบ่ผิดเนาะพี่น้องค่ะ เพราะว่าก็ติดตามข่าวสารของพี่หมอลำนิตยามาเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เพราะว่าพี่นิตยานี่เป็นคนมีศาสตร์มีศิลป์เนาะค่ะ ด้านหมอลำซิ่งเนาะค่ะ แล้วก็เป็นครูบาอาจารย์เนาะค่ะ ให้น้องๆหลายๆท่านเนาะพี่น้องเรียนรู้เนาะค่ะ ซึ่งพี่นิตยานี่ก็เป็นหมอลำซิ่งแล้วก็ผันตัวมาเล่าข่าววงการหมอลำเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เนาะค่ะ มัจจุราชเนาะค่ะ ได้พรากชีวิตพี่นิตยาไปเนาะพี่น้องค่ะ อย่างสงบค่ะ สำหรับที่สิตั้งสวดอภิธรรมเนาะพี่น้อง อยู่อำเภอภูเรือเนาะค่ะ จังหวัดเลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดใกล้ๆเนาะค่ะก็ไปร่วมงานได้เนาะพี่น้อง ตอนนี้กำหนดการยังบ่ทันได้ออกมาเด้อพี่น้องค่ะ ถ้ากำหนดการออกมาเดี๋ยวหมูบิวสิมาบอกเล่าเนาะค่ะ ให้พี่ให้น้องฟังเนาะค่ะ โดยพี่โต้งเมืองศรีเนาะค่ะ อันนี้อ้างอิงเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้โพสต์อาลัยเนาะค่ะ พี่นิตยาเนาะค่ะ เธอก็บอกว่า เธอสวยเธอเก่งนิดเอ้ย ไปลำให้เทวดาฟังเด้อ ปอดอักเสบ พรากชีวิตเธอไป รักและอาลัยยิ่งเนาะค่ะ วันนี้เวลา 9:16 น.เธอได้จากเราไป ศพบำเพ็ญกุศล ศพบำเพ็ญอยู่ไร่ทิพย์บูรพา อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยเนาะค่ะ R.I.P นิตยาสารคามแม่บ้านหมู่10เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ อันว่าความตายเนาะพี่น้องเฮาทุกคนหนีบ่พ้นหนีบ่มุมหมดเนาะพี่น้องค่ะ จั่งใดกะหมูบิวก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวหมอลำนิตยาเด้อค่ะแล้วก็ขอแสดงความเสียใจนำเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้หมูบิวกะมาบอกเล่าข่าวเนาะค่ะสู่พี่สู่น้องฟังค่ะถ้ามีความคืบหน้าจั่งใดเนาะค่ะเดี๋ยวหมูบิวกะสิลงรายละเอียดให้อีกครั้งนึงเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้หมูบิวก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ